เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะท่านผู้ชมคะก็เข้ามาในช่วงสุดท้ายของทางรายการแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นผลกระทบที่ตามมาค่ะหลังจากที่ทางรัฐบาลนั้นได้มีการประกาศนะคะเตรียมทยอยปรับขึ้นราคาก๊าซธรรมชาติสำหรับรถยนต์หรือว่า เอ็น จี วี นะคะอีกกิโลกรัมละหกบาทด้วยกันซึ่งก็จะมีผลนะคะตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมปีหน้านะคะในประเด็นนี้ก็ได้สร้างความโกลาหลและความไม่พอใจให้กับบรรดาผู้ประกอบการเดินรถขนส่งมวลชนที่ต้องแบกรับภาระค่าเชื้อเพลิงมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะโดยทางด้านของนายยูเจียนยืนยงพงศ์นะคะซึ่งเป็นประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าผู้ประกอบการขนส่งประมาณสิบสมาคมก็ได้มีมติออกมาแถลงออกแถลงการนะคะคัดค้านการเตรียมปรับขึ้นราคาก๊าซธรรมชาติสำหรับรถยนต์หรือ เอ็น จี วี อีกกิโลกรัมละหกบาทค่ะที่จะเริ่มทยอยปรับตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมปีหน้านะคะและก็เรียกร้องให้นายพิชัยนริพพันธ์รัฐมนตรีกระทรวงพลังงานลาออกจากตำแหน่งเพราะเนื่องจากปล่อยให้มีการปรับขึ้นราคาอย่างไม่เป็นธรรมก็ถือเป็นการซ้ำเติมผู้ประกอบการและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอยู่แล้วโดยเตรียมยื่นหนังสือคัดค้านการขึ้นราคาอย่างเป็นทางการไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและนายกรัฐมนตรีภายในเจ็ดวันค่ะ
ซึ่งทั้งนี้นะคะถ้าหากว่ารัฐบาลนั้นยังมีการยืนยันกันออกมานะคะที่จะขึ้นราคาในวันที่ เก้า มกราคมปีหน้าผู้ประกอบการขนส่งค่ะก็จะมีการระดมรถนะคะกว่าร้อยคันด้วยกันไปปิดล้อมบริเวณอาคารสำนักงานปตท.และกระทรวงพลังงานหากกระทรวงพลังงานยังไม่มีคำตอบนะคะกลุ่มผู้ประกอบการค่ะก็จะมีมาตรการตอบโต้รัฐบาลด้วยการจะประกาศหยุดการให้บริการทันทีรวมทั้งนะคะจะปรับขึ้นราคาค่าขนส่งในวันที่ สิบหก มกราคมปีหน้าด้วยพร้อมกับนะคะในวันที่มีการปรับขึ้นราคาแก๊ส เอ็น จี วี มีผลบังคับใช้ก็จะมีความเคลื่อนไหวกันออกมาค่ะ
ค่ะส่วนทางด้านของนายวิทูลแนวพาณิชย์นายกสมาคมผู้ประกอบการรถแท็กซี่สยามนะคะก็กล่าวค่ะว่าตนเองนั้นจะใช้เวลาจะให้เวลารัฐบาลนะคะเพื่อที่จะไปพิจารณาทบทวนการขึ้น เอ็น จี วี ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้หรือสิ้นปีนี้นะคะและถ้าหากว่าไม่ได้รับคำตอบที่น่าพอใจรถแท็กซี่ซึ่งก็มีสมาชิกรวมกว่า เจ็ดหมื่นสามพัน คันค่ะก็จะเริ่มทยอยหยุดวิ่งโดยจะเริ่มจากหยุดวิ่งเป็นเวลา สิบห้า วันหรือ หนึ่ง เดือนนะคะและถ้าหากว่าในวันที่ สิบหก มกราคมปีหน้าปตท.ยังมีการปรับขึ้นราคาก๊าซ เอ็น จี วี จริงสมาชิกของสมาคมค่ะก็จะพร้อมใจกันปรับขึ้นค่าบริการนอกมิเตอร์เพิ่มอีกเที่ยวละ ยี่สิบ บาทนอกเหนือไปจากค่าโดยสารตามมิเตอร์ค่ะ
ค่ะซึ่งทางด้านของนายพีรพงศ์นะคะอัจฉริยะชีวินรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ของหน่วยงานธุรกิจก๊าซธรรมชาติบมจ.ปตท.นะคะก็กล่าวค่ะว่า การปรับขึ้นราคาก๊าซ เอ็น จี วี นั้นมีความจำเป็นค่ะ เพราะปัจจุบันนะคะอยู่ที่ราคา แปดบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ขายขาดทุนแล้ว ในขณะที่ปัจจุบันนะคะ ปตท.เองก็มีภาระขาดทุนจากการไปอุดหนุนราคาก๊าซ เอ็น จี วี ถึง สามหมื่น ล้านบาท เมื่อรวมสิ้นปีนี้นะคะ จะมีภาระขาดทุนเพิ่มขึ้นเป็น สี่หมื่น ล้านบาทค่ะ
ค่ะและส่วนการเปิดรับขึ้นทะเบียนแท๊กซี่ในโครงการบัตรเครดิตพลังงาน เอ็น จี วี ในรอบแรกที่เมืองทองธานีนะคะระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะนายพีรพงศ์ก็เปิดเผยนะคะว่าณขณะนี้นั้นมีผู้มาลงทะเบียนแล้วประมาณ ห้าพัน รายซึ่งจากนี้ทางปตท.ก็คงจะต้องเพิ่มจุดรับลงทะเบียนในสถานี เอ็น จี วี มากขึ้นเพื่อให้แท๊กซี่นั้นมาขึ้นทะเบียนได้สะดวกยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ โดยในช่วงระหว่างนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบ นะคะ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมนะคะ ก็จะเป็นรอบสองละค่ะที่จะเปิดให้มีการขึ้นทะเบียนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ พร้อมกับนะคะรับขึ้นทะเบียนที่บริเวณชั้น หก ค่ะ เจ เจ Mall จตุจักรนะคะ ซึ่งปตท.ก็คาดแล้วค่ะว่าจะมีแท๊กซี่มาขึ้นทะเบียนขอรับบัตรเครดิตพลังงานประมาณ หนึ่งแสน รายนะคะ จากเป้าหมายเดิมที่ตั้งเอาไว้ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น รายค่ะ
ค่ะและสำหรับในประเด็นเรื่องของการปรับขึ้นราคาก๊าซธรรมชาติสำหรับรถยนต์หรือ เอ็น จี วี อีกกิโลกรัมละ หก บาท ตั้งแต่วันที่ สิบหก มกราคมในปีหน้าเนี่ยนะคะก็จะมีการขึ้นทะเบียนแท๊กซี่ในโครงการบัตรเครดิตพลังงาน เอ็น จี วี จะได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นราคาหรือไม่นั้นนะคะเรื่องนี้เองค่ะคุณผู้ชมคะเราจะไปร่วมพูดคุยกับคุณมนูญสิริวัลซึ่งเป็นนักวิชาการด้านน้ำมันค่ะสวัสดีค่ะคุณมนูญคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณจิตดีครับ สวัสดีครับ คุณบุรลมครับ
ค่ะ
ค่ะค่ะในประเด็นนี้เองค่ะในเรื่องของการปรับราคาก๊าซ เอ็น จี วี ทางคุณมนูญนี้มองว่าจะส่งผลกระทบต่อภาคธุรกิจขนส่งอย่างไรบ้างคะ
ก็คงจะกระทบบ้างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ประกอบการ รถแท๊กซี่นะครับ แล้วก็รถขนส่งตลอดจนกระทั่งรถเมล์โดยสารประจำทางนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย <coughs> ผลกระทบก็คงจะ ไม่ได้มากอะไร เพราะว่ารัฐบาลนั้นไม่ได้ขึ้นทีเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็ค่อยๆทยอยปรับขึ้นไปทีละเดือน ซึ่งก็ทำให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะ ค่อยๆปรับตัวขึ้นไปได้นะครับ และข้อสำคัญที่สุดก็คือว่าได้มีการแจ้งล่วงหน้ากันมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรแล้วนะครับ ก็คงจะต้องยอมรับความเป็นจริงว่าราคาพลังงานโดยเฉพาะอย่างยิ่งก๊าซ
ค่ะ
แอล พี จี กับ เอ็น จี วี เนี่ยก็มีการตรึงกันไว้เป็นเวลานานพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าเผื่อยังตรึงราคาไว้ต่อไปเนี่ยเราก็ไม่ไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาเรื่องโครงสร้างพลังงานที่มันบิดเบือนได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ทีนี้คุณมนูญคะ ทางคุณมนูญเองบอกว่าจะไม่มีผลกระทบอะไรมาก แต่ทีนี้ทางด้านของผู้ประกอบการเองเขาก็ออกมาประกาศว่าจะเคลื่อนไหวกันในช่วงต้นปีหน้านี้นะคะ
ครับก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะว่าผู้ประกอบการเองเนี่ยเขาก็มองว่า มันขึ้นเยอะเกินไปนะครับ
อืม
ที่สำคัญที่สุดเนี่ยเขามองว่าราคาที่ขึ้นไปถึงอย่าง เอ็น จี วี เนี่ยขึ้นกิโลกรัมละห้าสิบสตางค์ทุกๆเดือนเนี่ยรวมแล้วหนึ่งปีเป็นเงินหกบาทต่อกิโลเนี่ยเขามองว่ามันเท่ากับขึ้นไป
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
ซึ่งมันอาจจะสูงเกินไปแล้วก็ เขาเองก็ยังข้องใจในเรื่องของต้นทุนที่แท้จริงนะครับ <coughs> ว่า <coughs> ต่อไปนะครับว่าต้นทุนที่แท้จริงของปตท.นั้นเนี่ยเป็นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นผมยังคิดว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย ก็ถ้าสามารถจะพูดคุยกันได้นะครับก็เอาตัวเลขทั้งหลายมาคุยกันนะครับมันก็น่าจะหาข้อสรุปที่ลงตัวได้ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้นทุนเนี่ยมันก็สามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับเพราะว่าต้นทุนของก๊าซ เอ็น จี วี นั้นมันก็ได้มาจากก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทย ซึ่งการซื้อก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยนั้นมันก็มีสูตรการรับซื้อที่แน่นอนตายตัวอยู่แล้วแล้วก็สามารถจะคำนวณออกมาได้ว่าต้นทุนของปตท.นั้นอยู่ที่ กิโลละกี่บาท นะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยเวลาพูดคุยกันเนี่ยทางฝ่ายผู้ประกอบการก็ไม่ค่อยเชื่อตัวเลขของทางปตท.หรือไม่เชื่อตัวเลขของทางราชการนะครับ
ค่ะ
ก็เรียกร้องขอดูเอกสารขอดูสัญญาขอดูอะไรต่ออะไรนะครับซึ่งตรงนี้บางทีเราก็ต้องยอมรับว่าเอกสารสัญญาต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันบางทีมันเป็นความลับทางธุรกิจ งั้นถ้าจะไปขอดูหมดเลยเนี่ยมันก็อาจจะทำได้ยากนะครับงั้นตรงนี้ก็ต้องต้อง
อืม ค่ะ
ไว้วางใจกันบ้างนะครับไม่งั้นแล้วก็คงไม่สามารถจะตกลงกันได้ครับ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ในแง่ของราคาค่าขนส่งล่ะคะ ที่ทางผู้ประกอบการเองก็ออกมาประกาศบอกว่าจะขึ้นราคา
ผมคิดว่าทางผู้ประกอบการเองก็ต้องยอมรับความจริงนะครับว่าค่าขนส่งที่ผู้ประกอบการคิดจากผู้บริโภคหรือคิดจากบริษัทอยู่ บริษัทขนส่งสินค้าอยู่ทุกวันนี้เนี่ย <coughs> ค่าขนส่งนั้นเนี่ยก็ไป <coughs> อ้างอิงราคาน้ำมันดีเซลนะครับ เพราะว่า
อืมค่ะ
<coughs> ค่าขนส่งที่ใช้ทุกวันนี้เนี่ยก็คิดบนพื้นฐานของราคาน้ำมันดีเซลแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ประกอบการส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ใช้น้ำมันดีเซลในการขนส่งนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ไปใช้ก๊าซ เอ็น จี วี กันเป็นส่วนใหญ่เพราะฉะนั้นตอนที่เปลี่ยนจากน้ำมันดีเซลไปใช้ก๊าซ เอ็น จี วี เนี่ยผู้ประกอบการก็ได้ลดต้นทุนไปเยอะนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มาลดค่าขนส่งให้กับผู้บริโภคซึ่งเราก็เข้าใจนะครับว่าทางผู้ประกอบการเองนั้นมีมีการลงทุนในการเปลี่ยนเครื่องยนต์จากดีเซลมาเป็น เอ็น จี วี เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมื่อเขาประหยัดได้เขาก็บอกว่าก็ต้องเอาไป เอาไปชดเชยเงินลงทุนก่อน
อืม
แต่ว่าบางครั้งเนี่ยพอ ได้เงินลงทุนคืนแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่มันเป็นส่วนเกินมาเนี่ยมันก็น่าจะเอามาลดให้กับผู้ประกอบให้ให้กับประชาชนบ้างแต่ว่าเราก็ไม่เคยเห็น ราคาขนส่งสินค้าลดลงเลยหรือค่าโดยสารรถเมล์รถประจำทางก็ไม่เคยลดลงเลยนะครับทั้งนี้ก็เพราะว่า ก็ยังคงอ้างอิงราคาค่าโดยสารหรือค่าขนส่งสินค้าเนี่ยจากราคาน้ำมันดีเซลอยู่ทุกครั้งที่ราคาน้ำมันดีเซลขึ้นเนี่ยก็จะมีการขอปรับขึ้นราคาน้ำมันปรับขึ้นค่าขนส่งทุกครั้งไปใช่ไหมครับงั้นผมว่าตรงนี้ก็ทางผู้ประกอบการก็ต้องใจกว้างนะครับว่าในเมื่อตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็อ้างอิงต้นทุนกับราคาน้ำมันดีเซลเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าราคาก๊าซ เอ็น จี วี ขึ้นไปบ้างเนี่ยก็ต้องดูว่ามันราคามันยังต่ำกว่าน้ำมันดีเซลหรือเปล่า
อืม
ซึ่งผมก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าจะขึ้นราคาก๊าซ เอ็น จี วี ขึ้นไปเนี่ยมันก็ยังต่ำกว่าน้ำมันดีเซลอยู่เยอะมากเลยครับ
อืม ค่ะ ดังนั้นก็คงจะต้องมีการทำความเข้าใจกับผู้ที่ได้รับผลกระทบในการขึ้นราคาปรับขึ้นราคาในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับคือคือต้องต้องเข้าใจนะครับว่าราคาพลังงานในบ้านเราเนี่ยมันมีการบิดเบือนกันมาเป็นเวลานานเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วพอมีการปรับโครงสร้างกันทีหนึ่งเพื่อที่จะให้มันเข้าสู่ระบบที่ถูกต้องเนี่ยมันก็แน่นอนนะครับมันก็มีการมีผลกระทบเกิดขึ้นผมก็ไม่ได้บอกว่าผู้ประกอบการจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับก็ยอมรับว่าการปรับเพิ่มขึ้นมากถึงหกบาทต่อกิโลอย่างเงี้ยภายในหนึ่งปีเนี่ย
ค่ะ อืม
ผู้ประกอบการจะต้องได้รับผลกระทบแน่นอนแต่ผลกระทบตอนนี้มันก็เกิดขึ้นจากการที่เรามีนโยบายไปตรึงราคาพลังงานในราคาถูกมาเป็นเวลานานโดยไม่คำนึงถึงต้นทุนที่แท้จริง ถ้าเรามีการปล่อยให้ค่อยๆขึ้นมาโดยตลอดนะครับผลกระทบมันก็จะไม่มากอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
ค่ะนั่นก็
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนั่นก็เป็นคุณมนูญสิริวัลนะคะผู้เชี่ยวชาญทางด้านพลังงานค่ะก็คงจะต้องรอเกาะติดกันอีกสถานการณ์หนึ่งนะคะกับความเคลื่อนไหวทางด้านพลังงานที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นปีหน้าที่จะมีผลบังคับใช้กันในช่วงวันที่ สิบหก มกราคมนะคะ
ค่ะ ค่ะ และช่วงนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกค่ะ คุณบุรดมจิตดอนและดิฉันจิตดีศรีดี พร้อมด้วยทีมงานของเจาะข่าวร้อนนะคะลาคุณผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ